ต้องบอกว่ายังเป็นประเด็นที่สังคมเนี่ยจับตามองไม่น้อยนะฮะสำหรับคดี forex 3D ที่มีนักแสดงสาวอย่างพิงกี้สาวิกาเนี่ยโดนควบคุมตัวอยู่ในเรือนจำพร้อมกับคุณแม่นั่นเองนะฮะโดยคดีนี้เองนะฮะก็มีผู้เสียหายในจำนวนมากเลยทีเดียวนะฮะ 9,000 กว่าคนด้วยกัน และจำนวนเงินและก็มูลค่าความเสียหายในครั้งนี้เนี่ยนะฮะมากกว่า 2.4 พันล้านบาทเลยทีเดียวครับล่าสุดนะฮะด้านพิธีกรดังอย่างพี่บุ๋มปนัดดานะฮะได้มีการออกมาเผยในรายการตกมันบันเทิงนะครับบอกว่าพิงกี้เนี่ยได้ฝากข้อความนะครับให้กับพี่บุ๋มช่วยบอกต่อนะครับกรณีข่าวที่ออกไปเนี่ยบางเรื่องเจ้าตัวไม่สามารถที่จะชี้แจงได้ด้วยตัวเองนะครับก็เลยอยากที่จะฝากคุณบุ๋มปนัดดาเนี่ยนะครับมาวอนบอกสังคมทีนะว่ามันเกิดอะไรยังไงขึ้นเพื่อที่จะได้เป็นการเข้าใจในรูปแบบเดียวกันนั่นเองนะครับซึ่งเน้นย้ำเลยนะฮะว่าวอนทุกคนเนี่ยอย่าฟังความข้างเดียวอย่าเพิ่งตัดสินเพราะตอนนี้เนี่ยยังอยู่ระหว่างการพิจารณาคดีนั่นเองนะครับซึ่งต้องใช้ระยะเวลาสักพักหนึ่งนะอยากที่จะให้ทุกคนเนี่ยเสพข่าวที่ออกมาอย่างมีสติเพราะตอนนี้ข่าวถูกบิดเบือนไปมากขอให้ใจเย็นๆแล้วก็รอพิสูจน์จากศาลอีกนิดนึงนั่นเองและเอกสารที่ส่งฟ้องพิงกี้ทั้งหมดเนี่ยนะครับไม่ใช่สิ่งที่ทุกคนเนี่ยได้เห็นกันในสื่อเลยนะฮะดังนั้นอย่าเพิ่งใจร้อนมันยังมีอะไรอีกนะที่เราเนี่ยยังไม่รู้นะครับส่วนจะมีรายชื่อใหม่ไหมเนี่ยนะฮะมีเป็นกลุ่ม 3 4 5 อันนี้เนี่ยนะฮะก็ถามจาก DSI มาและพิงกี้ก็ยังบอกอีกด้วยนะฮะว่าถ้าทำผิดจริงเนี่ยก็ยินดีที่จะรับผิดส่วนสุขภาพจิตตอนนี้นะฮะพี่บุ๋มเองก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยสภาพจิตใจของพิงกี้สาวิกาเนี่ยนะครับยังเข้มแข็งดีและที่บอกว่าไม่ยอมตัดผมอันนี้ไม่ใช่เรื่องจริงนะครับไม่มีอภิสิทธิ์เหนือกว่าผู้ต้องขังอื่นอย่างแน่นอนนะครับแต่ว่าได้รับความเมตตาจากกลุ่มแฟนคลับซึ่งเป็นกลุ่มมุสลิมด้วยกันโดยพรุ่งนี้พิงกี้เองเนี่ยก็จะเข้าสู่เรือนจำแนกแล้วก็ถูกตัดผมนั่นเองนะฮะและตอนนี้เองนะครับพิงกี้เองก็ยังอยู่กับคุณแม่และยังไม่ได้แยกกันนั่นเองนะครับซึ่งก็นี่เป็นอัปเดตล่าสุดเลยนะฮะจากคุณพิงกี้สาวิกานั่นเองนะที่มีการส่งสารออกมาถึงข้างนอกแล้วก็มีพี่บุ๋มปนัดดาเนี่ยนะครับเป็นคนที่จะเผยแพร่คำพูดของพิงกี้และก็เนื้อความของพิงกี้ที่อยากจะนำมาสื่อสารให้กับทุกคนเนี่ยได้รับรู้นั่นเองนะครับซึ่งก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะฮะว่าหลังจากที่พิงกี้สาวิกาเองนะฮะได้เข้าสู่เรือนจำแนกแล้วเนี่ยจะได้ไปอยู่หมวดไหนยังไงหรือว่าจะได้ไปอยู่ในกลุ่มไหนเนี่ยก็ต้องรออัปเดตข่าวสารกันอีกสักครั้งหนึ่งนั่นเองครับ